ผ่านไปหนึ่งเดือนพอดีครับท่านผู้ชม สามสิบเอ็ด วัน โอ้โห เกลี้ยงเลยครับ เรียบ กลายเป็นที่ราบเลยนะครับ เก่งจริงๆนะครับ ไม่ทันถึงเดือนเลยอ่ะ เรียบเลยนะครับ โอ้ ตลาดหนึ่งของผมเหลือแต่ซากแล้ว เอาละ ก็รอดูต่อไปนะครับ ว่าตลาดใหม่นั้นจะออกแบบมาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ดูไปก่อน แล้วพบกันครับผม เอ่อ ปีนี้ก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เดือนพฤศจิกายนครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะฮะ รื้อถอนไป ประมาณตุลาเนาะ อ่า เข้าพฤศจิกาก็ เรียบแล้วนะครับ มีเครนช่วยยกอ่ะ ก็มีถลุงอ่ะ มีเผาแล้วก็มี ขุด แล้วพบกันครับผม